จะแนะนำของอร่อยอร่อยเหมือนกันวันนี้จะพาไปกินบะหมี่นี่เขาบอกว่าเป็นร้านดังขวัญใจเด็กม.บูรพาไม่ได้มีดีแค่ราคาย่อมเยาแต่เขามาพร้อมกับไซส์ยักษ์ไซส์ที่หลากหลายนะคะจะอร่อยเด็ดจัมโบ้ขนาดไหนติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
ตลอดกิน
อันนี้หมี่เกี๊ยวแห้งธรรมดาราดน้ำหมูแดงเป็นชามที่ถูกสุดที่ร้าน30 บาทครับ อันนี้คือหมี่เกี๊ยวน้ำจัมโบ้เราใส่บะหมี่ประมาณ6ก้อนจะมีเกี๊ยวปลาเกี๊ยวหมูรวมไปอยู่ในนี้นะครับทั้งเศษชามนี้75 บาท ชามนี้ซุปเปอร์จัมโบ้บะหมี่10ก้อนมีเกี๊ยวปลาเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งพร้อมเครื่องเคียง125 บาทครับชามเนี่ยละอิ่มจุกแน่เลยครับ ผมนายเบี้ยวครับหรือสมชายนะครับผม <coughs> ขายบะหมี่เกี๊ยวนะครับ ขายมาประมาณ 16-17 ปีแล้วครับ ปกติผมก็ขายในราคาที่ถูกอยู่แล้วที่นี่ เด็กวัยรุ่นจะเยอะพวกนิสิตเพราะว่าเขาจะได้อิ่มกันเราให้เต็มที่ ครับ ผมจะมีเกี๊ยวแห้งราดน้ำหมูแดง แล้วก็มีเกี๊ยวน้ำที่เด็ก ชอบทานกัน แล้วก็จะมีหมี่กรอบต้มยำครับ จุดเด่นของที่ร้านนะครับถ้าเป็นบะหมี่หมี่เกี๊ยวต้มยำของร้านนี่แทบจะไม่ต้องปรุงเลยครับ ถ้าเป็นบะหมี่น้ำทางร้านเนี่ยน้ำจะเชงๆเลยครับเหมือนกับต้มจืดอะน้ำเชงๆเลยครับน้ำเชงๆอร่อยมาก มาเที่ยวบางแสนขอเชิญมาได้เลยนะครับผมร้านบะหมี่นายเบี้ยวอยู่ข้างม.บุรพาซอยซีไซด์เข้ามาสุดซอยเลี้ยวขวาได้เลยครับ ถึงเลยครับใครอยากกินบะหมี่จุกๆขอเชิญร้านบะหมี่นายเบี้ยวเลยครับ
สโลแกนเขาดีนะอยากจุก ไปกินบะหมี่ร้านเขา
ค่ะง่ายๆนะคะก็เป็นร้านขวัญใจเด็กมอบูด้วยจริงๆแล้วขวัญใจคนแถวนั้นด้วยหรือว่าใครที่มีโอกาสได้ไปก็ลองไปแวะกินกันได้
จุกแน่ ครับ จ้ะ